มาพบกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะครับ กับเจ้ารถขวัญใจวัยรุ่นนะครับ รถโดนใจโซเชียลคันนี้ครับ Honda Civic อี จี สามประตูนะครับ มาพร้อมกับสีเหมือนจะสีเดิมโรงงานหรือเปล่า สีเบอร์เดิมแต่ทำใหม่นะครับ สีเขียวอมฟ้าฟ้าน้ำทะเลนะ คันนี้ <coughs> แต่งออกมาแนวเรียบๆสะอาดสะอาดไม่ฉูดฉาดนะครับ แต่ก็ไม่ธรรมดานะ ตัวนี้เป็นเครื่อง แซด ซี หนึ่งหก นะครับ เลยรถปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เป็นตัวสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉมนะ แล้วก็ล้อ ที อี สิบห้า ทรงดีเลย เน้นโทนสีขรึมขรึมนวลนัวหน่อยนะฮะ ดูสะอาดเงางามทีเดียวครับ เปิดตัวมา เก้าหมื่นเก้าพัน บาท <coughs> รถนี่ทำความสะอาดกริบทั้งคันเลยนะเนี่ย ไฟท้ายขาวแดงก็แวววาวเชียร์โอ้ ทรงดีนะครับ เกียร์ออโต้ครับ คันนี้เกียร์ออโต้ และเครื่องก็แรงเชียว เปลี่ยนพวงมาลัยนะครับ ไม่ได้มีดิฟฟงดิฟฟี่อะไร ผมว่าก็ขับหล่อๆเร็วบ้างพอประมาณนะครับ เน้นสะอาดเรียบๆนะฮะ ปลายท่อก็แต่งได้ดูดีนะฮะ เก้าหมื่นเก้าพัน บาท สนใจไหมฮะ ขนาดไหน มีค้ำโชคนะครับ โอ้ ลงเครื่องเข้าไปแน่นเลย แน่นเลยฮะ อืม ดูดีครับ นะ รถคันนี้ ถ้าจะสนุกอยู่นะ คันนี้นะ สนใจก็ติดต่อหาผู้ขายเขาตามลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือคิดจะต่อประกันรถคันเดิมที่ท่านมีอยู่ก็เรามีแนบลิงก์มาให้ด้านล่าง ท่านก็กดเข้าไปเช็คราคาดูได้นะ กรอกรายละเอียดข้อมูลไปเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับมาเพื่อจะมีดีลดีๆครับ หรือสนใจเงินด่วนนะ ก็มีครับทั้งรถแลกเงินทั้งสินเชื่อส่วนบุคคลนะ ก็ขอให้โชคดีกับรถคันนี้ครับ